สวัสดีครับ คนมักเกษตรครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมาพาเบิ่งวิธีการอนุบาลลูกหมูนะครับเฮ็ดจั่งใดลูกเขาสิรอดนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวนะครับเนาะวิธีการของผมก็คือก็ช่วงนี้ฤดูหนาวครับ ช่วงเช้าก็สิอากาศเย็นแหน่ครับก็เอาฟางมาให้เขาเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้เขานะครับ แม่หมูนี่ผมก็สิขังนะครับ ขังเดี่ยวบ่ให้ตัวอื่นได้มาแย่งอาหารเขานะครับ เวลาเราสิเอาอาหารให้กินหรือว่าเป็นอาหารพิเศษต่างๆนะครับ แม่หมูจะได้กินเต็มที่ครับ เราก็สิได้ให้นมลูกได้เต็มที่นะครับบ่มีตัวอื่นมากวนนะครับ แล้วก็ป้องกันเวลาลูกหมูแบบ แม่เขาไปกินอาหารก็ถ้าปล่อยไปอาจจะมีการเหยียบลูกกันตายเกิดขึ้นได้ครับ เหยียบลูก เพราะว่าลูกมันก็แล่นนำแม่นะครับ ตัวอื่นอาจสิเหยียบลูกมันจั่งซี้ครับมันก็สิพะวงมันสิกินบ่มีความสุขแหล้วครับ มันสิหวงลูกมันแหน่นะครับแล่นหน้าแล่นหลังอยู่นั่นล่ะครับ ขังไว้เลยครับพี่น้องสำหรับผู้ใดเลี้ยงปล่อยนะครับคันผู้ใดเลี้ยงขังอยู่แล้วก็หมูอาจสิคุ้นอยู่แล้วก็บ่มีปัญหานะครับก็เฮ็ดอนุบาลไปเรื่อยๆจนกว่าลูกเขาสิแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวลูกเขาแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราก็จั่งปล่อยแม่ออกมาก็ได้ครับ แต่วิธีการเนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าเราสามารถอัดอาหารได้ครับพี่น้อง อยากให้เขากินอิหยังก็ให้กินได้นะครับ ให้เขาได้ดูแลลูกเขาได้เต็มที่ครับบ่มีตัวอื่นมากวนนะครับ ประเด็นที่ต้องการก็ได้ แล้วลูกเขาก็สิจั่งซี้ล่ะครับ นอนอิ่มแล้วก็นอน ตัวใดกินก็กิน ตัวใดนอนก็นอนจั่งซี้ล่ะครับก็สิเฮ็ดให้บ่เครียดครับ กินแต่ว่าอาหารการกินแม่มันนี่อย่าให้ขาดครับพี่น้อง ให้มีไว้เรื่อยๆมีไว้ในไอ้กระบะอาหารเรื่อยๆครับ น้ำกับอาหารอย่าให้ขาดครับ น้ำก็สำคัญครับ น้ำก็ต้องสะอาดนะครับ เปลี่ยนทุกมื้อ ผมให้กินแบบเป็นอ่างน้ำครับ เป็นอ่าง ส่วนซุมข้างนอกมันก็มีสระให้ มีบ่อให้อยู่สองบ่อครับ แต่ว่าก็น้ำ น้ำนี่คือสิสูบเติมแล้วก็ถ้ามันเริ่มสิเขียวก็คือสูบออกนะครับ ใช้ซัมเมอร์สูบออกครับพี่น้อง นี่ก็ตัวพ่อพันธุ์เราครับ พ่อพันธุ์ก็เลี้ยงมาแต่น้อยครับหมูก็เลยคุ้น บ่ค่อยย้านคนปานใดครับ นี่ครับผมก็ได้กฐินมาจั่งซี้ก็มาให้แม่ลูกอ่อนจั่งซี้ล่ะครับ เราก็สามารถเลือกให้เพิ่นกินได้หลากหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ได้กล้วยมาก็ให้กล้วย มื้อนี้ได้กฐินก็ให้กฐิน มื้อนี้ได้หญ้าก็ได้ให้หญ้าหวานอิสราเอล หรือสิเป็นผักที่เราปลูกแล้วมันหมดอายุมันแก่มันจั่งซี้ก็กินหมดนะครับ พวกผักบุ้งกวางตุ้ง กินทุกอย่างครับ กินดีเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการบำรุงนะครับ แต่ว่ากฐินนี่ก็ให้แทบมื้อเว้นมื้อนะครับพี่น้อง เพราะว่าโปรตีนมันสูงนะครับกฐินนี่ นี่ครับแม่ก็กินอยู่จั่งซี้ครับ นี่ครับ ก็เริ่ม นี่ก็อีกแม่หนึ่งครับ กินกฐินเก่งทุกตัวคือกัน กินดีเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง นี่ก็อีกตัวหนึ่ง มีแม่ลูกอ่อนอยู่สามตัวครับตอนนี้ สามคอก คอกละสิบกว่าตัว สิบเอ็ดตัว เก้าตัว สิบตัวครับ นี่ครับสองแม่อยู่ใกล้ๆกัน เหมยซานคือกันครับ ส่วนซุมข้างนอกนี่หมดแล้วครับกฐิน แป๊บเดียวบ่ต้องห่วงเลย <laughs> กินแล้วก็นอนจั่งซี้แหละครับ เพิ่นก็สิได้เลี้ยงลูกเพิ่นจั่งซี้ครับ น้ำผมก็เติมให้แบบนี้ครับ บ่ได้เป็นแนวกัดนะครับ คือว่ามันกัดนี่คือมุ่นหมดนะครับพี่น้อง โอ้ย เอาเพิ่นบ่บ่ได้ละกัด เพิ่นกัดมุ่นปุ้ยๆนะครับ จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่เด้อครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ